เราไปดูตัวอย่างภาพเลยดีกว่านะครับ ว่าภาพออกมาแตกต่างกันขนาดไหนบ้าง
มาครับผมกิมลองให้ครับวันนี้เราจะพาทุกคนออกมาลองเจ้าตัวของ DJI Action ห้า กันนะครับ โดยที่เราจะเอามาเทียบกับของตัว Osmo Pocket สาม นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยใครที่แบบอยากจะถ่ายวิดีโอทำ Vlog ขึ้นมาเนี่ยน่าจะสนใจ สอง ตัวนี้กันอยู่พอสมควร แล้วก็ตัดสินใจกันยากอยู่ว่าจะเอาตัวไหนกันดี ภาพจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็เรื่องการใช้งานจริง สอง ตัวนี้เนี่ยอันนี้จะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ไปไปดูกัน เห็นนกยูงก็แบบปล่อยเดินแบบนี้มันดูแล้วก็ดีเหมือนกันนะ โดยภาพที่เราเอามาเปรียบเทียบให้ดูหลักๆเนี่ยจะเป็นทั้งการใช้งานกลางแจ้งในร่ม ในอาคารอาหารแล้วก็ที่แสงน้อยนะครับ เราก็จะมีการทดสอบการกันสั่น ซึ่งจะเป็นการเน้นการใช้งานง่ายๆสำหรับคนทั่วไป เปิดเครื่องมาแล้วก็กดถ่ายได้เลย แล้วก็ถ่ายภาพในโหมด Standard เป็นหลักนะครับ
แล้วเราจะมีเทียบเพิ่มเติมกับตัว Action สี่ แล้วก็ GoPro สิบ ให้ดูด้วยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเดิมที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะนะ
ความจริงวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาดูหมูเด้งนี่แหละ แต่ว่าคือจากคนที่มาต่อแถวดูน้องแล้วเนี่ย น่าจะไม่ได้ดูนะครับ แล้วพอมาถึงอันนี้ก็เป็นเวลาที่น้องพักผ่อนพอดี แถมเมฆก็ยังบังอีกต่างหาก เราเลยพามาดูอย่างอื่นกันก่อนแล้วกันนะครับผม จากภาพตรงนี้เนี่ย อย่างแรกที่เห็นเลยก็คือจะเป็นเรื่องของความกว้างที่จะแตกต่างกันมาก ซึ่งก็เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยจะมีระยะเลนส์ที่แตกต่างกันด้วยแหละ ซึ่งการเก็บภาพกว้างๆเอาบรรยากาศครบๆเนี่ย ตัว DJI Osmo Action 5 Pro จะเก็บได้มากกว่า แต่ Pocket สาม เนี่ยจะทำได้ดีกว่าในเรื่องของมิติภาพนะครับ ระยะใกล้ๆภาพดูมีหน้าชัดหลังเบลอขึ้นมาให้เห็นอยู่บ้าง โซนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโซนแอฟริกาที่ก็จะมีสัตว์อยู่ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยนะครับผม ก็ที่เป็น ตัวพระเอกพระเอกหน่อยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของยีราฟ เนาะก็จะมีแบบมาคนมาให้อาหารยีราฟอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นทั้งนกกระจอกเทศเนาะแล้วก็ส่วนนกยูงก็แบบปล่อยเดินแบบนี้มันดูแล้วก็ดีเหมือนกันนะ
เรื่องภาพเนี่ยต้องบอกว่าตัว Action ห้า Pro ดูจะได้เปรียบเรื่องของ Dynamic Range อยู่พอสมควรนะครับ เก็บแสงพื้นที่สว่างมืดมาได้ครบกว่า สีสันเนี่ยก็จะดูสดใส แล้วเวลาเอามาถือถ่ายหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะดูเกลี่ยสีผิวได้น่าดูกว่าด้วยนะครับ
การกันสั่นตอนที่ถือเดินเนี่ยอย่างตรงนี้ลงทางลาดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าทั้งสองตัวเนี่ยทำได้ใกล้เคียงกันมากนะ อาการเหวี่ยงขอบๆเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่ ซึ่งเธอจะดูแบบหนักๆ extreme extreme หน่อยเนี่ยเรามีทดสอบมาด้วย เดี๋ยวไปดูอีกทีท้ายคลิปนะ ตลอดทั้งทางนะครับเราก็จะได้เห็นว่า มีคนขับเป็นรถไฟฟ้าแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆ ก็คือเราสามารถที่จะ ไปทำการเช่ามาขับได้นะครับผมคือชั่วโมงละประมาณสองร้อยบาท ไม่ใช่ประมาณอะชั่วโมงละสองร้อยบาทนะครับเอาจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่โอเคมากๆเลยนะสำหรับใครที่มากับเด็กๆ
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากหลังกล้องเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแสงสี white balance นะครับพวกมุมกว้างๆเนี่ยแสงเข้าจากทุกทิศแบบนี้จะเห็นว่า Pocket สาม จะดูสีเพี้ยนๆไปจากตามที่เห็นอยู่พอสมควร แต่ในทางกลับกันเนี่ยพอเป็นมุมที่ใกล้เข้ามาหน่อยเนี่ยกลายเป็นตัว Pocket สาม ดึง contrast ขึ้นมาให้ภาพดูสดกว่าซะงั้น ซึ่งดูแล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าลักษณะการใช้งานมากกว่าซอฟต์แวร์นะ ตรงนี้ก็แนะนำว่าลองขยับมุมกล้องดูว่ามุมไหนถ่ายแล้วสวย แสงสีดีเป็นที่น่าพอใจนะครับ
พอมาดูน้องเต่าแบบนี้แล้วเนี่ยเอาจริงๆก็แอบทำให้คิดถึงตอนเด็กๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็คือ เคยเลี้ยงเต่าแก้มแดงอยู่นะ น่าจะเป็นตอนนั้นจำได้ว่าเรียกเป็นเต่าญี่ปุ่นปะ ก็เลี้ยงอยู่แบบเป็นเกือบสิบปีเหมือนกันน่ะ จากเต่าตัวอันนึง ก้อนแบบ ก้อนอยู่ในฝ่ามืออะเล็กกว่าฝ่ามืออีกนะครับผม แล้วก็เลี้ยงจนมันแบบใหญ่กว่าฝ่ามืออะ แล้วตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองดูเรื่องของการเก็บเสียงเนาะว่าพอเราอยู่ในสภาพธรรมชาติแบบนี้เนี่ย อันเนี้ยคือรอบๆตรงนี้จะมีทั้งเอ่อเรื่องของเสียงน้ำตกนะครับ เสียงนก เสียงเอ่อต่างๆอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงแล้วกันฟังลองฟังดูว่าเขาเก็บเสียงมาได้ดีขนาดเอ่อแตกต่างกันขนาดไหนแล้วกันระหว่างสองตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไมค์ของทาง DJI Osmo Pocket สาม นะครับ อันนี้จะเป็นเสียงของ DJI Action 5 Pro นะครับ
โดยรวมแล้วเนี่ยส่วนตัวชอบเสียงที่ได้จาก Action 5 Pro มากกว่านะ ทั้งเสียงพูดของเราแล้วก็เสียงบรรยากาศรอบๆข้างเลย
ถ้าให้พูดรวมๆแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็จะมี character ที่ต่างกันนะครับทั้งเรื่องการใช้งานแล้วก็ภาพที่ได้ตัว Pocket สามเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของมิติภาพ Depth of Field ให้มุมมองสมจริง ส่วน Action ห้าเนี่ยก็จะได้เรื่องของสีที่สดต้นไม้ก็เขียวฟ้าก็คราม คือได้มุมมองที่กว้างกว่า ซึ่งถ้าใครมองว่ามันดูบิดเบี้ยวไปไหมดูผอมๆบีบๆหรือเปล่า อันนี้ก็ลอง crop เข้ามาดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามุมมองเนี่ยใกล้เคียงกันมากอยู่นะครับ แต่พอ crop ไปแล้วเนี่ยคุณภาพก็จะดู drop ลงไปด้วย ซึ่งถ้าใครไม่ชอบภาพกว้างๆแบบนี้ก็มาเลือกปรับมุมมองภาพได้นะ ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย ส่วนตัว Pocket สามเนี่ยอันนี้ก็ปรับได้เหมือนกัน แต่จะเป็นการปรับที่ตัวเลนส์ Wide นะครับ ที่เขาจะมีการแถมแยกมาให้ ถ้าจะใช้เนี่ยก็ติดไปแบบนี้ ระยะที่เพิ่มมาก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะครับ
ซึ่งด้วยความที่เป็นการใส่เลนส์เข้าไปเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้คุณภาพเนี่ยไม่ได้ลดลงมากเหมือนกับตัว Action 5 Pro ที่เขาใช้เป็นวิธี crop เพื่อเปลี่ยนระยะนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นจุดต่างหลักๆของสองตัวนี้เนี่ยคือด้วยหน้าตาด้วย form factor มันเนี่ยอันนี้มันจะมาเป็น Action Cam สามารถถือแบบง่ายๆ หรือว่าไม่ต้องถือไปเลยนะครับผมติดกระเป๋าติดหมวกอันนี้ก็จะสะดวกกว่ามาก แถมไม่ต้องมานั่งควบคุมอะไรมากมาย ส่วนเจ้า Pocket สามเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกล้องติดอยู่บนไม้กันสั่นไปเลยนะครับ ต้องมีทักษะในการควบคุมนิดนึง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่า Pocket สามเนี่ยมันน่าจะกันสั่นดีกว่าใช่ไหมครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยมันแทบไม่ได้ต่างนะครับ บางจังหวะเนี่ยต้องบอกว่า Action ห้า Pro เนี่ยอาจจะดูดีกว่าซะอีกนะ คือถ้าลองดูตัวอย่างภาพเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าแบบเออ
อันนี้เราไปปั่นจักรยานทดสอบกันสั่นของทั้งสองตัว ซึ่งก็จะลองให้ดูทั้งเปิดแล้วก็ปิดกันสั่นทุกโหมดเลยนะครับ การกันสั่น Rock Steady ของตัว Action ห้า เนี่ยเรียกว่าทำได้ดีเลย แต่ว่าอาจจะมีเรื่องรายละเอียดแสงสีที่ drop ลงนะครับ โดยตอนที่เราทดสอบเนี่ยก็ฟ้ากำลังครึ้มฝนกำลังจะตกเลยนะครับผม แต่เรื่องกันสั่นเนี่ยก็ยังทำได้นิ่งๆเนียนๆ ต่างจากตัว Pocket สาม เนี่ยที่ตกหลุมทีอันนี้ก็จะสั่นไปทั้งภาพเลยนะครับนอกจากนี้ตัว Action ห้า เนี่ยก็จะมี Horizon Steady ที่ไม่ว่าเราจะเวียงแกว่งเอียงกล้องยังไงเนี่ยมันก็จะปรับให้ภาพตรงได้ด้วย ซึ่งตัว Pocket สาม เนี่ยจะมี Gimbal เป็นตัวช่วยเรื่องนี้แล้วพอเป็นในสภาพแสงที่เปลี่ยนแบบรวดเร็วเนี่ยก็จะเห็นว่าทั้งสองตัวมีความแตกต่างกันอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ในตอนเย็นเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกแบบนี้ตัว Action ห้า ก็ดูเหมือนว่าพยายามจะเก็บแสงให้เท่ากันทั้งภาพ แต่ Pocket สาม เนี่ยก็จะดึงตัวคนให้สว่างขึ้นมา แล้วพอย้อนแสงแบบนี้เนี่ย Action ห้า ก็จะยังดึงแสงกลับมาที่ตัวคนได้อยู่ แต่ว่า Pocket สาม เนี่ยอันนี้ก็จะกลายเป็นภาพซิลูเอตมืดๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับส่วนภาพตอนกลางคืนเนี่ยเมื่อเทียบกันแล้วเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับผมอันนี้ต้องบอกว่า Pocket สาม นี่ก็เยอะมากก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ ส่วนภาพอาหารเนี่ยอันนี้สีสันแบบไหนน่ากินกว่ากัน ส่วนตัวคิดว่า Pocket สาม ให้สีสันที่ใกล้เคียงกับของจริงมากกว่านะครับ ส่วนการใช้ Action ห้า เนี่ยกับการถ่ายอาหารบนโต๊ะแบบนี้รู้สึกว่าใช้ยากไปนิดนึง ด้วยระยะที่มันจะโฟกัสเข้าเนี่ยเกือบฟุตนะครับ ซึ่งอาจจะเหมาะกับการตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายระหว่างมื้อมากกว่า
ส่วนขนาดไฟล์ของ สอง ตัวนี้เนี่ยคือ Action ห้า Pro อันนี้ก็จะบีบอัดไฟล์ได้ดีกว่านะครับ ใช้พื้นที่จัดเก็บน้อยกว่าพอสมควร แล้วก็แบตเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ยาวนานแล้วก็อึดกว่า รวมถึงเรื่องของการเปิดเครื่องเนี่ยอันนี้ก็เร็วเรียกว่าพร้อมใช้งานแบบแทบจะทันทีนะครับ ดีกว่า Pocket สาม มาก แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเร็วขึ้นกว่าเดิมจาก Action สี่ ไปอีกเยอะเลยนะครับ
แต่อย่างหนึ่งที่มันคงจะได้มากกว่าเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยแหละว่าตัวของ Action ห้า เนี่ยคือมันก็รองรับมาได้สมบูรณ์ สามารถลงไปดำน้ำได้โดยที่ไม่ต้องใส่ housing อะไรเลยซะด้วยซ้ำไปนะครับ คือก่อนหน้านี้ Action Cam ถ้าจะลงน้ำดำน้ำมานี้มันยังต้องใส่ housing ใช่ไหมแต่นี้ไม่ต้องแล้ว แต่ว่าเจ้าตัวของ Pocket สาม เนี่ยอันนี้ก็ ไม่ได้เลยอะจบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไอ้สองตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาแบบง่ายๆเร็วๆ อันเนี้ยผมว่าตัว Action ห้า เนี่ยตอบโจทย์กว่านะ อันนี้ในมุมมองผมนะ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Memory ด้านในที่มีมาให้ด้วยนะครับผม อันเนี้ยถ่ายก็ถ่ายแบบง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าต้องควบคุมยังไง ไม่ต้องเรียนรู้เนี่ย ตัวเนี้ยผมว่าดีมากแถมเอ่อเรื่องของภาพต่างๆเนี่ย อันเนี้ยผมว่าเนื้อไฟล์ของไอตัว Action ห้า เนี่ยดีกว่า Pocket สามซะอีก แต่ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้กับการใช้งานพวก Gimbal เนี่ย อันเนี้ยผมว่า Pocket สาม เนี่ยมันจะมีการ ดัดแปลงแล้วก็นำไปใช้เนี่ยใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์กว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมจากการที่เราสามารถที่จะควบคุมให้มันหมุนไปหมุนมาได้ อย่างเวลาที่พวกเราจะเอาไปใช้ถ่ายลงถ่ายรถเนี่ยคือ Pocket สาม เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยเหมือนกัน
ถ้าสรุปแบบสั้นๆเลยเนี่ยก็คือสำหรับสาย action หรือว่า Vlog แบบง่ายๆนะครับ Action ห้า Pro เนี่ยคือคำตอบ ภาพสวยเสียงดีใช้สะดวกนะ แต่ถ้าเกิดอยาก Advance นะครับใช้งานได้หลากหลาย ต้องการภาพที่มีแบบได้ชัดลึกชัดตื้นหน่อย แสงน้อยเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ เล่นกับการ pan lens นะครับ Pocket สาม เนี่ยก็ดูจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอ้เซตเนี้ยมันทำให้เราค่อนข้างที่จะ happy มากๆแล้วกับการใช้ไม่ว่าจะเป็น Osmo Pocket สาม Action สี่ Action ห้า เนี่ย มันเรียกว่ามันเป็นตัวที่ทำให้การถ่ายภาพเนี่ยมันง่ายมันสะดวกมันสนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ คือก่อนอันเนี้ยไม่ได้ชอบตัวกล้อง Action ขนาดนั้นละกันจากภาพที่ที่ใช้มา เพราะว่าคือของเก่าเราจริงๆเราก็มีเป็นตัวเนี้ยนะที่แบบใช้มาจนแบบยาวนานแล้วอ่ะก็อยู่กับเรามาหลายปีแล้วอ่ะคือตอนนั้นอะตอนที่ออกมาใหม่ๆจริงๆมันก็แบบเป็นกระแสอยู่เหมือนกันอะนะแต่พอมันใช้ไปเรื่อยๆจริงๆมันก็แอบรู้สึกว่าพอมาใช้ในงานที่ต้องการความเอ่อละเอียดมากๆต้องการความสวยแบบคมๆอะไรมาเนี้ยตัวนี้มันจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์ คือต้องบอกว่าตัวของ Action ห้า หรือว่า Osmo Pocket สาม เนี่ยคือมันชนะเจ้าตัวที่เอ่อเป็นอะไรเด่นๆเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยไปแบบขาดลอย คือกลายเป็นว่าไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดจะไปเทียบจริงๆเนี่ยน่าจะต้องไปเทียบกับระดับ mirrorless อะไรพวกนี้ไปแล้วซะด้วยซ้ำไป คือแน่นอนว่ามันสู้ไม่ได้หรอกนะ แต่ว่ามันก็จะมาเทียบกับเทคโนโลยีเมื่อ สาม ปีที่แล้วอย่างที่เราเคยใช้อย่างนี้เนี่ยมันก็ดูจะไม่ได้แฟร์ กับการเปรียบเทียบสักเท่าไหร่แล้วหรือในทางกลับกันเนี่ยถ้าว่าคุณใช้เป็นตัว GoPro รุ่น สิบ อยู่อย่างนี้เนี่ย แล้วคุณคิดจะเปลี่ยนอยากรู้ว่ามันแตกต่างขนาดไหนเนี่ยคุณเห็นภาพตัวอย่างแล้วผมว่า มันพอจะเป็นคำตอบของคุณได้แล้วเนาะว่าเออมันน่าเปลี่ยนไหม โอเคครับผมก็คิดเห็นยังไงดูภาพแล้วชอบไม่ชอบอย่างไรเนี่ยยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ยังไงลองกลับไปดูคลิปเก่าๆที่เราเคยทำทดสอบกล้องต่างๆเหล่านี้เอาไว้ดูกันเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ